ก็ตกลงแค่ว่าไม่เปิดข้อมูลส่วนตัวของแซนที่เคยถูกจับ และโดนไล่ออกจากโรงเรียนและถูกผลักดันออกจากประเทศ
อืม
อืม
อันนี้ยังไม่เปิดอีกเลยเนี่ย
ครับ
พูดมาซะหมดเปลือกเลย
อันนี้
ฮะอันนี้ไม่เปิดอีกเหรอพูดมาซะหมดเปลือกเลยเนี่ย
ไอ้ที่แป๊ะไม่พูดเนี่ยกูวิเคราะห์อยู่นะเนี่ยยังไงวะเนี่ย
เอาถามเขาเลยถามแซนสิ
แสดงว่าบางย้ายค่ายเนี่ยบางย้ายค่ายป่ะเนี่ยบางย้ายค่ายป่ะเนี่ย
ไม่ได้ย้าย แต่แค่คนฝั่งค่ายของฝั่งนู้นน่ะมาหลงรักเรา
คุณ
แค่นั้น
แปะ ผมว่าบางแจ็คมีสองซิมแล้ว
สองซิมไอ้แจ็คอะสองซิม
ไม่ใช่สายเหลืองใส่เสื้อสีเหลืองเฉยๆไม่ใช่สายเหลืองไม่ใช่ แต่ว่าไม่เอาอ่ะแต่น่ะเขาว่าไปตัดมาแล้วแต่ว่าหมอเนี่ยส้มไม่ถูกต้องส้มผิด ปัสสาวะอักเสบ
อ่า
กูจะไปมีอะไรด้วยกูกลัวจะติดเชื้อไม่เอา
สรุปคือชอบกัน แอบคบ แอบ เป็นอนุ
เมื่อไหร่จากงานเมื่อไหร่จากงาน
เป็นอนุภรรยาไปที่เรียบร้อยแล้ว
ก็ เดี๋ยวแซนบอกว่าให้มาเมืองไทยเดี๋ยวแต่งงานกันอ่ะ บ้านหลังใหญ่อ่ะพ่อเขาจะมอบให้แจ็คอยู่คนเดียว
อ๋อแจ็คอ๋อ
เพราะ
อ๋ออ๋อ
ว่าตอนเวลาคดีเนี้ยเปิดเผยอีกรอบนึงขึ้นมาแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจถูกฟ้องอะไรต่างๆนานาเนี่ย
อืม
ก็แจ็คต้องอยู่ในบ้านหลังใหญ่อยู่คนเดียว เพราะ
อืม
แซนจะไปอยู่ในอีกบ้านนึง
อืม อ่ะเดี๋ยวผมถามคุณแซนหน่อยคุณแซนมาแล้วผมถามหน่อยคุณตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างครับผมใกล้ถึงวันที่23พฤษภาคมนี้แล้วคุณแซนมีความ
ดีใจมึงจะถามเขาทำไมกูตอบให้
กูอยากถามเขากูอยากชวนคุยเขาคุย ทำไมกูจะชวนเขาคุยบ้างไม่ได้ไง
เขาดีใจ
ดีใจอ่ะดีใจอ่ะมึงคิดว่าเขา
ยกฟ้อง
ดี อ๋อเหรอ
ยกฟ้อง และไม่ได้มีการอุทธรณ์นะ
เออไม่ได้อุทธรณ์
อันนี้แม่แตงโมบอกแจ็คโดยตรงมาเรียบร้อยแล้วว่าไม่มีการอุทธรณ์ปล่อยตามนั้นแหละ
เอาปล่อยเลยปล่อยให้จบไปเลย
ปล่อยให้จบไปเลยแค่นั้น หลังจากคดีนี้จบแล้วโอ้โห
อืม
กูอยู่นอกเมืองกูอยู่นอกประเทศแต่พวกมึงอ่ะตายห่า โอ้โหคดีจะมาเพียบ พี่เอก
ว่า
จะไปเป็นยามหน้าประตูเรือนจำไหม
ไอ้แจ็ค นี่ เขาบอกดีค่ะบังไหนบอกว่าจะโอนค่าเก่าหามา3 ปีคะก็ว่างี้ คุณวิสาพัฒน์บอก
อะไร เขาโอนค่าอะไร
ดีค่ะ บังไหนบอกจะโอนค่าเก่าหามา3 ปี
โอนค่าเก่าหา
มา3 ปีมึงตกลงกันไว้เอ๊ะสองคนนี้ยังไงกันวะเฮ้ย
แป ร
เออ
โอนเข้าค่าเก่าหา
ค่ากล่าวหาค่าถูกกล่าวหาเงี้ยมั้งหรืออะไรค่ามึงตกลงอะไรกันวะเนี่ยคุยดิ
อ๋อ ไม่ อันนี้ภาษาศัพท์ของวัยรุ่นมึงนี่ไม่เข้าใจอีก
มึงก็อธิบายสิกูจะได้รู้มึงไม่รู้แล้วมึงจะรู้ไหมมึงไปคุยกันอยู่สองคน
โอน กูเคยบอกเขาว่าเพื่อนกูอยากได้ของเล่นเขาบอกว่า10 เมตร
นึกออก
1,500 10 เมตร1,500แต่กูก็เลยบอกว่าเออไอ้1,500ที่ติดหนี้เพื่อนอยู่เนี่ยเดี๋ยวกูโอนให้แบบทีเดียว รวมเป็น3,000
หลังบ้านก็บอกขอโทษเดี๋ยวโอนเอาใหม่ หลังบ้านก็บอกขอโทษเดี๋ยวโอนให้ค่ากล่าวหาหลังตัดสินอย่าลืมค่ะเขาบอกอย่าลืมล่ะมึงไม่แอบมึงไปคุย
ไม่ลืมไม่ลืมเดี๋ยวโอนให้ไม่ลืมเดี๋ยวโอนให้แต่ว่าส่งของให้แบบ
แล้วมึงไม่คุยกันวะ เยอะไหม
ส่งของให้ถึงบ้านนะ อย่าเบี้ยวเขานะไม่เอา
อย่าบิดเหรอบ้านเล็กอย่าบิดอย่าบิด
เหมือนที่เคย เบี้ยวเพื่อ เอออย่าบิดอย่าเอออ๋อเรื่องยาเขาเรียกว่าบิดอะ
อย่าบิดอย่าบิด
อย่าบิดนะอย่าบิด ประมาณ 3G 3G ก็1,500เรื่องเก่าที่เขาติดหนี้เพื่อนอยู่อีก1,500ก็3,000อ่ะ อันนี้กูรับปากเขาว่าเดี๋ยวกูโอนให้3,000 บาท
พี่อายะสวัสดีครับ
3,000 บาทไม่ถึง80ก็เหรียญเองแต่เอ้ย
บางอย่าบิดค่ะอย่ากล่าวหาจ้าเข้าใจให้ถูกนะคะ ไม่คุยกันวะแจนวะไม่คุยกันส่วนตัวมึงคุยกันแล้วมาคุยกันหน้าบ้านทำไมกูก็ไม่เข้าใจกูคุยกันงง
ไม่ได้กล่าวหา
ไม่คุยกันหน้าบ้านแล้วคุยข้ามช่องเลยนะ
กูงงให้อ่านให้ฟังไง
อ่ะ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 
เดี๋ยวเดี๋ยว สมมติแซนอะเผลอด่าอะไรเข้ามาแปลต้องอ่านให้แจ็คฟังแต่ผ่านหัวใครอะพี่เอก
แซนไอแซนบอกมาแล้วแซนบอกว่าคุยแล้วมาทวงสัญญากลัวบังลืม
อ่าเขามาทวงสัญญาแล้วนะบัง
สัญญาอะไรไว้โอ้ยเพลงพี่เสกโลโซ สัญญาอะไรไว้เธอ
เพลงอะไรอีก กูละเหนื่อยกับไอ้แจ็คที่
แซน I love you
I love you
แซน แซน I love you ปักปัก
อะไรอยู่เนี่ย
อะไรกันวะกูงงว่ะ
แซนเป็นคนน่ารัก แซนเป็นคนน่ารัก
นั่นไง
แซนเป็นคนน่ารักบังแจ็คก็เลยหลงรักแซน
พี่เอก
เขาบอกมาว่า
พี่เอก
แซนบอกว่าว่าจะพาคุณเอกไป
ว่า
take course GPS
โอ้ตายละ
เอกไหน จะพาเอกไหนไป
อายุเทิร์นแล้วครับพี่เอกเขายูเทิร์นละ
พาอะไรนะพาเอกอ๋อเขาหมายถึงเอกราชหรือเปล่า
ไป take พี่เอกราชเหรอแซนหมายถึงใคร ว่าจะพาคุณเอกไป take course GPS ไง หลังบ้านบางบอกเราอ้ายบางมึงไปตกลงเลยเขาไว้ อ๋อพี่เอกราชใช่บอกใช่ค่ะ
อ๋อพี่
เพราะต้องบอกก่อน
เอกราช
เอกราช
ว่าคุณเอกราชน่ะเขาไม่มีเวลาครับเพราะสิ้นเดือนนี้วันที่30ถ้าจำไม่ผิดวันที่30เนี่ยเขาต้องไปที่มหาวิทยาลัยที่ขอนแก่นช่วงเช้าเนี่ยไปบรรยายเรื่องนี้ให้กับคณะผู้บริหารฟังช่วงบ่ายก็บรรยายให้กับนักศึกษาฟังและตอนนี้ก็มีบริษัทที่ต่างประเทศก็มานับเชิญไปบรรยายคงไม่มีเวลาว่างไป
อ่า
take course
อืมไป take course GPS ไปอีก
อ๋อ take course take course อะที่บอกแซนไว้แซนเข้าใจผิดหรือเปล่าที่พาพี่เอกไป take course ในชิคาโกเนี่ยเขาจะมาแล้วไป take course เรื่องการจับความตอแหล แค่นั้น
แซนบอกว่าเป็นห่วงแทนนักศึกษากับผู้บริหารนะคะก็ว่า
โอ้ตาย
อุ้ย เดี๋ยวเป็นห่วงตัวเองก่อนดีกว่ามั้งครับ
แซนหมายความว่าไง
เพราะว่าอันเนี้ยเขาเชิญไปไม่ได้สาระแนไป
เออก็เชิญไปก็เชิญไป
คน พูดอ่ะมีสักสถาบันไหมเชิญไป
พี่เชิญไปก็เป็นผู้เชี่ยวชาญ
มีไหมมีสักสถาบันไหมเชิญไป
มี พี่เอกมี
อย่าลืมนะเขาเป็นคนเชิญ
สถาบันมี พี่เอกอันนี้ไม่ถูกต้องพี่เอกอันนี้ไม่ถูกต้อง
เขาไม่ได้สาระแนไปเองเพราะฉะนั้น
พี่เอก
นะไม่ต้องไปสงสารมหาวิทยาลัย
พี่เอกอันนี้ไม่ถูกต้อง อันนี้แจ็คออกตัวแทนแซนเลยพี่เอกพูดไม่ถูกต้องแจ็คออกตัวแซนเลย
ตัวคนพูดนั่นแหละ
สถาบันมีที่เชิญแจ็ค
ว่าไง
เอ้ยสถาบันมีที่เชิญไอ้แซน
สถาบันไหนว่ามา
แต่ เชิญออกครับ
เขาบอกว่าแซนบอกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะอาจจะเพราะว่าเขาหลงผิด เขาหลงผิดหลงเชื่อก็ได้ค่ะอย่ามั่นเขาบอกอย่ามั่นอย่ามั่น
หลงเชื่อ คุณกำลังกล่าวหาสถาบันนั้นหรือเปล่า
ไอ้แป๊ะมึงก็อ่านไม่แบบ ไอ้แป๊ะมึงก็อ่านไม่สะใจนะ
คุณยืนยันหรือเปล่าถ้าคุณยืนยันเดี๋ยวผมจะเอาให้คุณแป๊ะเนี่ยแคปแล้วส่งไปให้สถาบันนั้น
แป๊ะมึงอ่านให้แบบใส่อารมณ์ด้วย
คุณกำลังกล่าวหาสถาบันนะครับ
อย่ามั่นค่ะ
คุณกำลังกล่าวหาสถาบันการศึกษานะครับ
อย่ามั่นค่ะแป๊ะต้องอ่านแบบนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ใส่อารมณ์ด้วย แซนเอาใหม่
อ่ะแคปไว้แล้ว
แซนเอาใหม่เอาใหม่แซนเขียนใหม่
เอาใหม่เอาใหม่นะเอาใหม่นะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาหลงผิดหลงเชื่อก็ได้นะคะอย่ามั่น
เออเออเออเนี่ย
ถ้าเก่งจริงทำอะไรได้บ้าง
พี่เอกอารมณ์
ไม่ได้มีแต่น้ำลายกระจายแม่น้ำเจ้าพระยาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาเก่ง
ไหนอะกระเทยกระเทยเขาตีกันเขาเก่งอะ
ไม่ได้บอกว่าพี่เอกเขาไม่ได้บอกว่าเก่งแต่ก็แค่บอกว่าก็แค่บอกเฉยๆว่ามีสถาบันการศึกษานะและผู้บริหารอะไรแบบนี้เนี่ยเขาอะให้ไปบรรยายให้ไปเป็นแบบผู้เชี่ยวชาญอะไรประมาณนี้ยังไม่ได้บอกว่าเก่งยังไม่ได้บอกอะไรสักอย่างเลยคุณแซมเป็นอะไรถามจริงๆคุณแซมเป็นอะไรกับพี่เอกราชมากไหมเนี่ย เป็นอะไรมากไหมถามหน่อยไปชอบเขาหรอหรือว่าเป็นยังไง
เอาไอ้แซน มารักกูไปรักกับพี่เอกราชเขามีเมียมีลูกแล้วแซนสงสารเขา
เออ อันไงต่อแซมพิมพ์มาแซมพิมพ์มาแซมพิมพ์มา
แซนนี่ไปเรื่อยๆเปื่อย
พิมพ์ใหญ่
ไอ้แป๊ะ
อะไร
มึงก็ใส่อารมณ์ไม่เป็นนะ
จะไปใส่ลมกูก็อ่านตามที่กูเห็นกูจะไป
ใส่อารมณ์สิตอนเวลามึงเจอผู้ชายเกาหลีเนี่ย
มึงเป็นอะไรอ่ะ
ขี้มึงลาดอ่ะนั่นแหละมึงใส่อารมณ์สิ
เออเดี๋ยวกูใส่ลมเดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูดูกูไม่ได้เดี๋ยวรอคุณแซนเขากำลังพิมพ์อยู่ คุณวิสาพัฒน์ครับผมรอคุณอ่านของคุณอยู่นะผมคุณวิสาพัฒน์วันนี้ยินดีมากๆเลยนะครับผมที่ได้มีโอกาสได้คุยกับคุณแซนนะครับผม
เขาไป Google หรือเปล่าเขาแปล Google หรือเปล่ามันกูอะ
พิมพ์ละจ้าเขาบอกพิมพ์ละจ้าว่าไงเนี่ยกูยังไม่ได้อ่านเลยแซนไหนก่อนไหนวะ
ก็นี่ไงเขาพิมพ์แล้วไง
ไม่ ระบบมันบล็อกไปแล้วไง ระบบมันบล็อกไง คือเขาพิมพ์มาแล้วมันเป็นข้อมูลที่ไร้สาระข้อมูลที่ไม่มันไม่มีประโยชน์ข้อมูลอะไรพวกเนี้ย ระบบเขาจะบล็อกไปหมด จะคนเจ้าของช่องจะไม่เห็น
คุณแปะเลย
แซนไปห้องพี่เอกไปพิมพ์ในห้องพี่เอกปะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่รับไม่รับไม่รับ ไม่รับ
เออ
บอกเลย
อ่ะอีกรอบอีกรอบพิมพ์มาพิมพ์มาแซนพิมพ์มาจะอ่านเร็ว
ไม่คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดพิมพ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันไร้สาระเนี่ยระบบเขาจะบล็อกโดยอัตโนมัติ
ๆอ๋อ
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ง่ายดีแซนขึ้นมาเลย
แล้วเจ้าของช่องจะไม่เห็น
เออว่าหนูไม่เห็นเขาบอกว่าข้างบนเลยหนูก็รอไล่อ่านไม่เห็นมีเลยวะ
ไม่เห็นไม่เห็นหรอกเพราะว่าคือเขาเห็นว่าเขาพิมพ์อะไรแต่ระบบของ TikTok มันจะไม่โชว์มาที่คนที่เจ้าของช่อง
อ๋อ
เพราะเนื่องจากว่า ข้อความบางอย่างเนี่ยมันเป็นข้อความที่ผิดกฎชุมชนข้อความที่ไร้สาระข้อความที่
อ๋อแซนมาพิมพ์แซนมาพิมพ์ตรงนี้
ดิสเครดิตคนอื่นข้อความที่ด้อยค่าคนอื่นอันเนี้ยมันจะบล็อกหมด
และ แซนมาพิมพ์อยู่ตรงนี้แซนบอกว่า ฝากบอกไอ้กระเทยที่นั่งขายน้ำพริกอีดอกทอง
ใช่เหรอ มาด่ากูทำไมกูขายน้ำพริกนี่กูเลยไปขาย
ไม่รู้เขาด่ามึงหรือเปล่า
ก็กูขายน้ำพริกกูเลยไปขายบนหัวเขาหน่อยทำไมอ่ะ ช่วยซื้อก็ไม่ช่วยซื้อจะมาด่ากูทำไม
เขาบอกว่าฝากบอกมันด้วยอีดอกทอง บอกกูทำไม
ไม่เคยบล็อกกูไม่เคยบล็อกใครจะมาก็มาดูก็มาดูแซนบอกไม่เคยค่ะเขาบอกไม่เคย
เขาบอกว่า ไหนไหนบอกว่ากระเทยเขาเถียงทัน เพื่อนมึงอะเถียงกูไม่ทันเลยไอ้แป๊ะ มึงทำให้กูกับพี่เอก ไข่ที่หน้าเลยมัน
<laughs> มึงนี่ปั่นเหมือนกันนะไอ้แจ็ค
เขาพิมพ์มาแล้วเขาพิมพ์มาแล้ว ไอ้ห่านี่เป็นแต่ขาเมียนเดียว
พี่บอกว่าไง
แจ็คคนไทยไม่อยากบินได้นะ
ไอ้แจ็คชอบเป็นอย่างเงี้ยว่า
อ่านอยู่ อ่านเม้นแจนให้แป๊ะฟังแต่แป๊ะไม่ตอบโต้เขาเนี่ย
มึงอ่านไหมหรือมึงอ่านนิยายเนี่ย
แต่มึงไม่ตอบโต้เขากูก็ต้องแปลอุตส่าห์แบบแปลแล้วก็
ไม่ได้ตอบโต้เขายังไม่ได้พิมพ์หาเลยมาเลย
เขาก็พิมพ์ตรงนี้อยู่
อ๋อแซนไปพิมพ์เอาพิมพ์เอาพิมพ์ไป ไอ้มาแล้ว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 แป๊บนึงตัดสินแล้วอย่าลืมบอกอจปทคืออะไรวะเอาย่อมาจากว่าอะไร
ไปนู่นแล้วเหรอ
อาจารย์ปานเทพ
อาจารย์ปานเทพไม่เกี่ยวอะไรกับอาจารย์ปานเทพอ่ะ
เอาหยอกย่อซะกูงงเลยตัดสินแล้วอย่าลืมบอกอาจารย์ปานเทพด้วยนะคะว่าอย่าลืมขอโทษพวกเราด้วย
ขอโทษเรื่องอะไรอ่ะ
ขอโทษเรื่องอะไร
โอ้
อย่าหลงประเด็นอย่าหลงประเด็น
ตอนนี้เข้าใจยัง
อาจารย์ปานเทพ
ตอนนี้เข้าใจยังทุกจุกรูจุกรูเลียไข่ใครอยู่เข้าใจยัง
อาจารย์ปานเทพ เขากำลังตรวจสอบว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมไปเกี่ยวอะไรกับวันที่23
ตอนนี้เข้าใจยังไงจุกรูเลียไข่ใครอยู่ตอนนี้เข้าใจยังครับ
คนละเรื่อง คนละเรื่องคนละประเด็นอย่าหลงประเด็นอย่ามั่ว
ตอนนี้เข้าใจยัง ว่าไอ้จุกรูอาละวาดทำไมใครใส่อาหารหมาให้ไอ้จุกรู เข้าใจยัง ไอ้ทนายเดชาไอ้ถั่วดำ
เฮ้ย เดี๋ยวบิน
ไอ้แจ็ค
ไม่
ขอโทษเรื่องอะไร
แล้วเขาบอกว่าแล้วเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับพวกเรายังไงคะ คุณไม้กระดก
เอ้า
ไปแดกข้าวเดียวกันน่ะ
คำถามคือ
ไอ้เกี่ยวอะไรตรงไหนอะอีดอก
คุณไปดูก่อนว่า DSI เขาทำคดีอะไรแล้วอาจารย์มาเทพพูดถึงคดีอะไรเขาไม่ได้พู
เขาบอกอย่าสับสนค่ะอย่าสับสนค่ะเขาบอก
ดถึงคดีประมาทเขาพูดถึงว่าเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนกระบวนการยุติธรรม
ไอ้แป๊ะมึงไม่มีปากเหรอ
เกี่ยวอะไรกับคุณ อย่าหลงประเด็นครับ คดีประมาทใครเป็นคนทำ ถ้าเกิดว่าสมมติคดีประมาทแล้วคุณยกฟ้องคุณไปด่าเจ้าหน้าที่ตำรวจนู่น
ทุกคนช่วยกันส่งหัวใจมาครับส่งหัวใจมา
เพราะอะไรครับเพราะเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นคนทำสำนวนคดี อัยการเป็นคนตรวจแล้วส่งให้ศาลพิจารณาใช่ไหมเกี่ยวอะไรกับอาจารย์ปานเทพเกี่ยวอะไรกับ DSI
แล้วที่พูดถึงเนี่ยไม่เกี่ยวกับพวกเรายังไงคะ
เขาพูดถึงคดีของน้องแตงโมว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนตรงไหน
ที่พูดถึงอะไร
ใครพูดถึงคุณ
ก็พูดแต่วันแรกแล้ว คดีเกี่ยวกับไอ้นั้นเป็นเกี่ยวกับตำรวจเดี๋ยวกูโทรหาพี่อัจฉริยะเลย
ประสาทหรือเปล่า
แล้วก็เปิด speaker ให้พี่อัจฉริยะด่าเลย
เขาก็บอกแล้วว่าเฮ้ยกำลังตรวจสอบว่าเจ้าหน้าที่รัฐบิดเบือนกระบวนการยุติธรรมคุณแซนเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเหรอครับ
ไม่ใช่เขาไม่ใช่ไงไม่ใช่เรื่องเอาเขาหมายถึงว่าเรื่องที่พูดไม่เกี่ยวอะไรกับเขาไม่เกี่ยวกับเขายังไง
อ่ะก็มันเกี่ยวตรงไหนล่ะก็คือมัน
มันไม่เกี่ยวแซนมันไม่เกี่ยวกับเธอ
คุณเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่าถามแค่เนี้ย
เขาพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ
สวัสดีครับลอย
ไอ้เรื่องที่คุณจะตัดสิน23นั่นมันเป็นเรื่องของคุณแล้วไม่เกี่ยวเลย
ไม่เกี่ยว
มัน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว
ไ
ไอ้วันที่ 23
ไม่เกี่ยว
ปที่อื่น
อะยังไงก็รอดอยู่แล้ว
ก็ฉันก็พูดอยู่เนี่ยไม่เกี่ยวเลย
วันที่ 23 อะยังไงก็ไม่ติดคุกอยู่แล้ววันที่23เนี่ยยังไงก็ไม่ติดคุกอยู่แล้วไอ้ลูกค้ากูตกใจไปหมดแล้วไอ้แซนมึงอะ
ไม่ได้แถเขาบอกอย่า <laughs> เขาบอกเราแถ
ลูกค้ากูตกใจหนี
ใครกันแน่ที่แถมันหรือเปล่าที่แถ ฮะมันหรือเปล่าที่แถ
ไอ้23เนี่ยจะตัดสินอ่ะอันนั้นเราก็เคารพในการตัดสินของศาลนะครับแซนเดี๋ยวจะบอกฟังมันไม่เกี่ยวอะไรกันเลยแต่ไอ้ที่เราบอกเนี่ยต่อไปเนี่ยนะที่บอกเนี่ยมันเกี่ยวมันไม่เกี่ยวเลยกับแซนมันเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่แล้วเธอเป็นเจ้าหน้าที่หรือเปล่าเธอไม่ใช่เราไม่ได้พูดถึงไม่เกี่ยวกันไอ้ที่เราบอกจะให้ไปขอโทษให้ขอโทษอาจารย์ปานเทพเพราะอาจารย์ปานเทพเนี่ยไม่ได้พูดถึงเลยเขาพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐว่าบกพร่องตรงไหนหรือว่าละเลยตรงไหนอะไรประมาณนี้ถูกไหมถูกต้องไหมพี่เอกถูกป่ะ
ถูกต้องครับถูกต้อง
ถูกต้อง
แปลความหมายให้ถูกดิ
แล้วเจ้าหน้าที่ทำเรื่องอะไรอ่ะ
เติมก่อนไหม
แล้วเจ้าหน้าที่ทำเรื่องอะไรคะเขาถาม
เติมก่อนไหมกินข้าวก่อนไหม แม่ซะ ผมว่าอย่างนี้อย่าพยายามอธิบายอะไรให้ควายควัง เพราะยังไงมันก็ไม่เข้าใจ ปล่อยมันไป นี่แหละเป็นเหตุว่า
เอ้า
อย่ามาขึ้นช่องนี้
พี่เอกด่าเขาควยทำไมเนี่ย
ใครด่าผมยังไม่ได้ด่าเลยผมเปรียบเทียบให้ฟัง นี่แหละเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าอย่ามาช่องนี้
เป็นไงแซนโดนด่าเลย
เพราะ FC ในช่องนี้ทุกคนบอกว่าไม่ขอฟังเรื่องไร้สาระ
เป็นไงแซนมึงโดนด่าเลย เป็นไง กูบอกแล้วอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆ หลังใหม่คุยกับกูดีกว่า
<laughs> แจ็คมึงเงือปั่น
เนี่ย ช่องผมเนี่ยทุกคนบอกว่าไร้ประโยชน์ไร้สาระไร้ค่าทั้งนั้นเพราะฉะนั้นคือช่องผมเนี่ย
ตาเหลือกเห็นไหม ฝั่งนี้มีแต่คนพิมพ์ตาเหลือกมาเรื่อยๆอ่ะ
ผ มตามใจ FC บอกว่าคนนี้ไร้สาระไร้ค่าไร้ประโยชน์อย่ามา
มีแต่พวกคุณนะคะที่ไร้สาระถ้ามีสาระทำอะไรพวกเราได้นานแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามาเมื่อไหร่บล็อก <laughs> รอไปแล้วกันครับ ทำอะไรได้นาน
ง่ายๆ
ทำอะไรได้นานก็อย่าส่งทนายไปเลื่อนศาลบ่อยๆสิเลื่อนกี่ครั้งแล้ว
คนฟังช่องคุณมีแต่ หญ้าให้กิน
นะ เขากินหญ้านะครับหรือเขากินข้าวหรือว่าคุณเองอะเติมไม่หยุด
รอจนจะแก่แล้วจ้ะเขาว่างี้
ก็รอต่อไป
มึงแก่อยู่แล้วครับ อายุ40มึงแก่อยู่แล้วไอ้แซน
ต้องแก่กว่านี้อีกเหรอ
แจ๊คไม่หัวเราะเยาะ
อีโง่มึงแก่อยู่แล้ว
โอ้ยเหนื่อยว่ะ
อย่าคิดนะว่ามึงกับกติก ทำนมปลอมก็ยังไม่แก่
อ่ะ ไอ้แจ็คเอาแล้ว ไอ้แจ็คไม่พูดที่อื่นเลย
แซ
พี่เอกไอ้แจ็คมันเอาอีกแล้วอ่ะ
น แซน I love you
บั งไม่อยากเป็นคนไทยบินได้
อยากจะให้แซนเห็นไงว่าคนไทยบินได้
ไม่เอาไม่เอากูไม่บินกูอยู่กูเป็นภาคพื้นดินพออีกดอกไม่ต้อง เขาบอกว่าอย่าอ๋อโอเค เฮ้ย รอ แจ็คมีอะไรจะบอกเขาไหมจะให้ส่งกำลังใจให้กับคุณวิสาพัฒน์ไหม
คุณวิสาพัฒน์เราให้ใจทั้งหมดไปแล้วครับ
<laughs>
คุณวิสาพัฒน์ไอ เมียกูมา แซนวิสาพัฒน์ love you ปักปัก
เขาบอกว่าสายเขียวและไลฟ์สดบอกหลายรอบแล้วนะว่าจะเป็นตัวอย่างให้ไม่ดีที่ดีที่ไม่ดีให้กับเยาวชน
พี่เอกเขาด่าพี่เอกแล้วนะเพราะว่าผนังข้างหลังพี่เอกอะเขียว
<laughs>
พี่เอกต้องจัดการ ของกู แน่ แน่แน่ ไอ้แซนเอ้ย กัญชาบ้านกูถูกกฎหมายไอ้แซน
ไอ้แจ๊ไอ้ไม่ใช่แต่ไอ้แจ็คมึงอย่าพูดอะไรแบบนี้เดี๋ยวโดนจริงๆนะกูหวาดเสียวแล้วกัน หลีกเลี่ยงคำพูด
มึงกดเสียงไม่ทันนะ
กูก็ต้องปิดเสียง <laughs> มึงรู้เนี่ยรู้ โอเคเขาบอกไปแล้วค่ะมาสร้างสีสันบ๊ายบายค่ะน้องแซนค่ะ แซนไปแล้วแซนไปแล้ว
ไปแล้วโอเค
ประนมมือเลยมีอะไรจะบอกแซน23นี้
โชคดี
โอเค ไปละเขาไปละ จริงๆแซนหน้าขึ้นมาด้วยนะ
ไม่เอา ถ้าขึ้นมาตัดทิ้งเลย
<laughs> ไปแล้วเขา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 บอกมีคนบอกว่าไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะค่ะเขาบอกงี้
บอก บอกแล้วไง ว่า ครั้งสุดท้ายที่เขามาขึ้นกับช่องผมนั่นคือครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นเขาคือปฏิกูลในโถส้วม
<laughs> Why?
เพราะฉะนั้น ปฏิกูลในโถส้วมที่ช่องผมเนี่ยไม่เคยให้ค่าไม่เคยให้ประโยชน์และไม่เคยสนใจ นะปฏิกูลในโถส้วมมีอย่างเดียวคือกดน้ำและให้มันไหลไปตามน้ำครับ
โอเคพี่แบ๊กขอบคุณครับพี่แบ๊ก
พี่เอกไปด่าเขาขี้อีก
ใช่มีคนพูดนี่ไงขี้หรือครับมีคนพูดมีคนพิมพ์มานั่นขี้นะคะ
ไม่รู้
มัน
บอกแล้วไง
เอาต่อไม่พี่เอกต้องอธิบายให้อันนี้ด้วยว่าปฏิภูมิอะไรนั่นน่ะมันสีดำหรือสีเหลือง
อะไรนะ
อันนั้นน่ะสีดำหรือสีเหลือง
อีแจ็ค
อันนั้นสีดำหรือสีเหลือง
อีแจ็คไม่เลิกขยี้นะ
สีดำไหม มีถั่วมีผักติดไปด้วยไหม
อ๋อแจ็ค
มีคนบอกว่าสีดำ
เอ้ยแจ็คไม่ชอบขยี้ทุกคนนะครับ เฮ้ยไปละน้องแซนไปละโอเคแจ็ค แค่นี้นะ มีอะไร
เสียใจ
เสียใจเรื่องอะไรไหนพูดมา
อ๋อแซนโทรมาเดี๋ยวกูคุยกับแซนก่อนแป๊บหนึ่งนะทุกคน
โอเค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 